สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับช่องแซ่บมากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำอาหารเช้ากันนั่นก็คือ ปีกไก่ทอดน้ำปลาค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะ ไป
พอเราล้างปีกไก่นะคะ ด้วยน้ำสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาหมักน้ำปลานะคะ ก็คือใช้น้ำปลาสี่ช้อน สอง สาม สี่ เสร็จแล้วเราจะใช้ซีอิ๊วขาวสองช้อนค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ สองช้อนค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ห้านาทีนะคะ เราไม่ทิ้งไว้นาน แล้วเราก็จะผสมโกกินะคะ เราก็จะทอดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่แป้งโกกินะคะ ลงไป แป้งโกกินี่ไม่ต้องผสมน้ำไว้ก่อนเนาะ อันนี้ใส่สักครึ่งซอง เพราะว่าจำนวนไก่เยอะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ พอไก่เริ่มเข้ากันกับแป้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมทอดกันได้เลยค่ะ เราไม่ต้องหมักทิ้งไว้นะคะ ตั้งน้ำมันให้เดือดนะคะ พอน้ำมันเดือดก็เริ่มทอดไก่เลยค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนเราก็เริ่มใส่ไก่ลงไปนะคะ เดี๋ยวเราเทสน้ำมันดูก่อนนะ เพื่อจะไม่ให้มันติดกระทะ ที่ไม่ใช้น้ำมันแรง เอ้ย ไฟแรงมาก เพราะว่าเนื่องจาก กลัวไก่ไม่สุกนะคะ เดี๋ยวเราเทสชิ้นหนึ่งก่อน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่ไก่ลงไปแล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ ประมาณนี้ ไก่ต้องรอให้เหลืองก่อนนะคะ รอให้แบบสีเหลืองทองก่อน เดี๋ยวรออีกสักประมาณไม่เกินห้านาทีก็น่าจะเหลืองละ พอไก่เริ่มเป็นสีเหลืองทอง อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานแล้วนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันก่อนแล้วตักใส่จาน โอเคค่ะ เราก็ตักไก่ใส่จานเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆ เพื่อเติมรสชาติกันอีกนิดนึงค่ะ น้ำจิ้มแจ่วของเราก็ทำง่ายๆนะคะ มีน้ำปลา มีน้ำตาล มีพริกป่น แล้วก็เดี๋ยวเราบีบมะนาวนะคะ เพิ่มรสชาติ มะนาวสักสองซี่เนาะ กลมกล่อม โอ้ my god แมว โอเคค่ะ แค่นี้เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ